อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันเข้ามานั่งสงบจิตสงบใจที่จะคอยฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกๆวันในเวลาเช้าสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 23 พฤศจิกายน พระองค์ทรงตรัสว่าเจ้าเข้ามานั่งลงเงียบๆอยู่กับเราจงยอมให้เราเป็นผู้สร้างความคิดและจิตใจที่เต็มไปด้วยการขอบพระคุณให้แก่เจ้าจงให้เราเป็นศูนย์กลางของเจ้าลูกเอ๋ยจงมองมาที่ความรักของเราซึ่งไหลล้นมาจากกางเขนและจำไว้เสมอว่าไม่มีสิ่งใดภายใต้ฟ้าสวรรค์และโลกที่จะสามารถทำให้เจ้าขาดจากความรักของเราไปได้การย้ำเตือนถึงความจริงข้อนี้คือรากฐานที่ก่อให้เกิดในใจขอบพระคุณรากฐานอันมั่นคงนี้จะไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์หรือสิ่งใดๆเราคือผู้ที่เดินไปข้างหน้าก่อนเจ้าเมื่อเจ้าใช้ชีวิตในวันนี้จงมองหาขุมทรัพย์เล็กๆที่เราได้วางไว้อย่างดีด้วยความรักเราได้จัดเตรียมความดีเล็กๆน้อยๆนี้ไว้ตลอดทางเพื่อทำให้วันของเจ้าสดใสลูกเอ๋ยคอยมองหาขุมทรัพย์เหล่านี้ให้ดีๆและเก็บมันทีละอันเมื่อวันของเจ้าสิ้นสุดลงจงนำมันมามอบให้แก่เราด้วยใจกตัญญูแล้วล้มตัวลงนอนอยู่ภายใต้สันติสุขของเราและด้วยการขอบพระคุณ ให้เรามาฟังในข้อพระคำโรมบทที่ 8 ข้อ 38 39 เพราะข้าพเจ้าแน่ใจว่าแม้ความตายหรือชีวิตหรือบรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้าหรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้หรือสิ่งที่จะมีในภายหน้าหรือฤทธิเดชทั้งหลายหรือซึ่งสูงหรือซึ่งลึกหรือสิ่งใดๆอื่นที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้นจะไม่สามารถทำให้เราขาดจากความรักของเจ้าซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าของเรา สดุดีบทที่ 4 ข้อ 7 ข้อ 8 พระองค์ได้ประทานความยินดีแก่จิตใจของข้าพระองค์มากกว่าเมื่อได้ข้าวและเหล้าองุ่นมากมาย ข้าพระองค์จะเอนกายลงนอนหลับอยู่อย่างเป็นสุข ข้าแต่พระยาเวห์ เพราะพระองค์เท่านั้นที่ทรงทำให้ข้าพระองค์อาศัยอย่างปลอดภัย อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้เมตตาตักเตือนสั่งสอนเราในทุกวันทุกวันที่จะให้เรานั้นได้เชื่อมั่นในพระองค์ที่พระองค์จะ ช่วยเราทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์จะนำหน้าเราไป ไม่ว่าสิ่งใดที่มันจะมาเผชิญกับเรามารซาตานผีร้าย จิตวิญญาณชั่วทั้งหลายที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายเรา พระองค์ก็จะทรง ขัดขวางไว้ พระองค์ทรงรักพวกเราทุกคน พระองค์ทรงตรัสว่า จงมองขุมทรัพย์เล็กๆน้อยเล็กๆน้อยๆที่พระองค์ได้ทรงตรัสเตรียมไว้ให้เรา เพื่อเรานั้นจะได้มีทรัพย์ใช้จ่าย มีทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้ลูกๆของเราลูกๆทุกคนที่พวกเรานั้นเป็นลูกของพระองค์ พระองค์จะคอยมองหาขุมทรัพย์เหล่านี้ที่ดีๆไว้ให้พวกเรา ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตา รักและเลี้ยงดูลูกทุกคนให้มีความสุข พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตา ชำระบาปที่ซ่อนเร้นอยู่ในร่างกายของลูกทุกคน ขอพระโลหิตอันประเสริฐของพระองค์ได้ทรงชำระชีวิตของลูกๆให้ทุกคนเป็นท่อพระพรต่อมวลชน ให้ลูกทุกคนบริสุทธิ์และก้าวไปกับพระองค์ ลูกขอความช่วยเหลือจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำลูกสอนลูกและขอ ทรงช่วยเหลือ ให้ลูกทุกคน เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่พระองค์จะทรงเมตตาและขอ พระองค์ทรงเมตตาที่จะให้ลูก หลุดพ้นจากหนี้สินไม่เป็นหนี้เป็นเจ้าหนี้ไม่ใช่เป็นลูกหนี้และชนะปัญหาต่างๆทุกอย่างที่ ชีวิตของ พวกลูกทุกคนได้ประสบความสำเร็จโดยการทรงนำของพระองค์เพราะว่าลูกทุกคนเป็นลูกของพระองค์ลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงประทานให้แก่ลูกและทุกๆคน ที่ได้ เป็นลูกของพระองค์ที่ทุกคนจะเชื่อมั่นและเดินตามทางของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกตักเตือนสั่งสอนลูกทุกๆวันพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งขอให้เรานั้น ทุกคนนั้นได้เชื่อมั่นในพระองค์ลูกขอฝากชีวิต ทุกๆคนไว้กับพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ